นี่ครับ พี่สงกรานต์มานะฮะ ก็คือ เจ้าของโบนันซ่านั่นเองนะครับผม โอ้โห ไม่เอา <laughs> นี่มากับเอลคามิโน่เลย สุดยอด ไม่ค่อยเห็นนะครับในบ้านเราเป็นเชฟโรเลตนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรรถเรโทรได้เต็มตัวแล้วนะครับ เพราะว่า คันนี้เอลคามิโน่เนี่ย เป็นรถเก่าจริง น่าจะยุคแบบ 60 70 เลย โคตรหล่อพี่สงกรานต์ตัวจริง
ไปต่อเพลงมาแล้ว
ดูรถดิว้ายสุดยอด พาไปดูรถดีกว่าเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นโพนีแอกนะครับ สุดยอดสวยมาก Muscle Car Thailand มีในไทยเนี่ย น่าจะกี่คันบอกโหน้อยอะโพนีแอกยาวๆแบบเนี้ย คันนี้เอลคามิโน่ ใช่ไหม ใช่ป่าวะ โอ้โหโคตรเท่ อ่านชื่อผิดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ Oldsmobile ไม่ใช่เอลคามิโน่ Oldsmobile โอ้โหสวยมาก คันนี้น่าจะ ปีแบบ70แล้วดู วาดลวดลาย ไม่หมดนะฮะ ด้วยว่าแบบวงเลี้ยวอะไรอย่างงี้ เท่เท่จัด เท่จริงพี่ เท่จริงพี่ โอ้โห พี่ก็มาสองคันคันนี้ นี่ สวยมาก ข้างในแม่งแบบเรโทรจัด Porsche Nova คันนี้มันรุ่นอะไรอะพี่
อ๋อเชฟวี่โนวาครับ
Chevy Nova ปีอะไรพี่
1976
เจ็ดกว่าเจ็ดกว่าเนาะ
7ประมาณ76อะครับ 76 74 จำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้สวยมากครับ 1970นี่ดูรถพี่เขาดิ1970เพื่อน Mustang ไม่ Mustang muscle car พูดผิด นี่ไง โอ้โหเสียงแม่งเอาแล้ว สุดยอด เท่มาก เท่มาก ให้ดูด้านหน้า ล้อโคตรตรงรุ่นเลย สวยมาก